ทำ ไอ เอฟ แล้วได้อะไร ลดพุง เผาผลาญดีขึ้น ผิวใส ระบบย่อยดีขึ้น แค่ลองเริ่มต้นง่ายๆ วันนี้ ลักษณะอาการของคนทำ ไอ เอฟ หนึ่ง คนมักจะจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าคุณจะดูหน้าใสและดูเด็กลง ข้อ สอง ไขมันที่สะสมมาเนิ่นนาน ก็กำลังจะหายไป เพราะร่างกายของคุณรู้จักใช้ไขมันสะสม แปลงออกมาเป็นพลังงาน เราอาจจะเสียเพื่อนโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่ชอบพาไปกินนู่นกินนี่ตลอดเวลา เวลาเราเข้า ไอ เอฟ แล้วเราจะไม่รู้สึกหิว ไม่กินจุกกินจิกเหมือนเดิม ไปกินบุฟเฟ่ไม่คุ้มแน่นอนค่ะ เราจะหิวน้อย กินน้อย หรือไม่ค่อยหิว เรามารู้จัก ไอ เอฟ Intermittent Fasting คืออะไร นั่นก็คือการทานอาหารเป็นช่วงเวลา สลับเวลากินและเวลาอด อย่างแอนนี่ แอนนี่จะใช้ ไอ เอฟ สิบหก แปด นั่นก็คือกินอาหาร แปด ชั่วโมง แล้วก็อด สิบหก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงของแอนนี่ แอนนี่จะแบ่งเป็น สอง มื้อ สอง มื้อนั่นก็คือจะเป็นช่วงมื้อกลางวันก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ ส่วนมื้อที่ สอง ก็คือไม่ให้เกิน หนึ่ง ทุ่มหรือ สอง ทุ่มนะคะ การทำ ไอ เอฟ เพื่อส่งเสริมระบบพลังงานของสมอง และปรับสมดุลของร่างกาย และในบางคนก็ส่งเสริมการลดน้ำหนักด้วยนะคะ หลังจากชั่วโมงที่ สิบหก แล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ร่างกายก็จะเริ่มดึงไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงาน พอเริ่มเข้าชั่วโมงที่ ยี่สิบ ร่างกายก็จะเข้าสู่ระบบ autophagy ย่อยสลาย รีไซเคิลเซลล์ที่เสียหาย หรือเซลล์ที่ไม่ได้ใช้ให้กลับมาใช้ใหม่ ซึ่งจะช่วยบำรุงรักษาและซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอ autophagy จะถูกกระตุ้นในช่วงที่ร่างกายขาดพลังงาน เช่น เวลาที่เรานอนหลับพักผ่อน หรือเวลาที่เราอดอาหารเป็นช่วงๆ เวลาที่ร่างกายของเราไม่ได้รับสารอาหาร เซลล์ของเราจะเริ่มสร้างกระบวนการนี้ เพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในร่างกายของเรา ทำให้สมองของเราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น ตับไตดีขึ้น ระบบย่อยดีขึ้น แชร์คลิปนี้ไว้ หรือเซฟคลิปนี้ไว้ ถ้าอยากผอม อยากสุขภาพดี ให้เริ่มทำ ไอ เอฟ ได้แล้วค่ะ ทำแล้วได้ผลเป็นยังไง อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ แอนนี่ สินสุภวรรณ สร้างความสุขคู่สุขภาพดีด้วย Lifestyle Medicine แล้วมามีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ